ให้โอกาสประชาชนกลับมาใช้ชีวิตปกติสักทีเหมือนที่พวกท่านจับมือกันตั้งรัฐบาลค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันทนายแจมศศินันท์ธรรมนิธินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต11เขตสายไหมพรรคประชาชนค่ะดิฉันนะคะนอกจากการเป็นสสแล้วเนี่ยฉันเป็นอดีตทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะที่ก่อตั้งหลังประหารเพียงแค่2วันเท่านั้นขออภิปรายรายงานฉบับนี้ในฐานะกรรมาธิการเสียงเบาแขนสั้นค่ะยกมือทีท่านประธานก็มองไม่ค่อยจะเห็นนะคะเป็นตัวแทนกรรมาธิการหลังห้องค่ะที่มีคุณหมอเชิดชัยเป็นผู้เพื่อนร่วมแก๊งในกรรมาธิการนะคะท่านประธานคะคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ค่ะเรามาจากต่างพรรคการเมืองกันค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นตรงกันมากๆในชั้นกรรมาธิการก็คือว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วนและควรจะเกิดขึ้นในยุคนี้ที่สุดค่ะนั่นคือยุคที่พรรคการเมืองที่ประชาชนเคยเชื่อว่าอุดมการณ์ต่างกันสุดขั้วราวฟ้ากับเหวเนี่ยกลับมาจับมือปรองนองลืมอดีตกันได้แบบที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นในชาตินี้ แล้วทำไมการนิรโทษกรรมประชาชนเนี่ยถึงจะเกิดขึ้นไม่ได้คะ ท่านประธานคะสิ่งที่เราถกเถียงกันจริงๆและมีความเห็นที่แตกต่างกันมากในชั้นกรรมาธิการนั่นก็คือการรวมคดีมาตรา112ไว้หรือไม่อย่างที่ท่านลอรี่ได้บอกเอาไว้นะคะ และที่ห้องเราพยายามจะหลีกเลี่ยงมาใช้คำว่าคดีที่มีความละเอียดอ่อนดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ยืนยันทุกครั้งตั้งแต่ประชุมครั้งแรกจนวันสุดท้ายว่า ความสำคัญความจำเป็นเร่งด่วนและเหตุผลที่เราต้องนิรโทษกรรมประชาชนคดีการเมืองทุกคดีไม่มีข้อยกเว้นและไม่มีเงื่อนไขใดๆนักการเมืองจับมือกันได้ทำไมจะต้องมีปัญหากับการนิรโทษกรรมประชาชนคะ คุณทักษิณกลับบ้านได้ เรามีปัญหาอะไรกับการที่นิรโทษกรรมให้ผู้ลี้ภัยคดีมาตรา112ให้ได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติบ้าง ท่านประธานคะเพื่อนสมาชิกทุกท่านคะทำไมดิฉันทนายแจมศศินันท์เนี่ยถึงอินเรื่องนี้นักจนประธานชูศักดิ์เองก็ให้ฉายาดิฉันว่าทนายใหญ่ค่ะ ใหญ่สุดคงจะเป็นหลังของดิฉันนะคะ เพราะว่าดิฉันแบกเอาความหวังความเชื่อ ของประชาชนของลูกความดิฉันของเพื่อนร่วมอุดมการณ์มากมายที่ลี้ภัยไปบ้างถูกอุ้มหายบ้างเสียชีวิตไปบ้างหรือยังอยู่ในเรือนจำที่ร้อนอบอ้าวในขณะที่พวกท่านเนี่ยพวกเรากันนั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆตอนนี้ค่ะ ยังมีอีกหลายชีวิตที่กำลังเดินถอยหลังเข้าเรือนจำทีละคนสองคนค่ะพวกเขายังรออย่างมีความหวังค่ะ การนิรโทษกรรมคือความหวังของพวกเขาค่ะ พวกเราทุกคนในห้องนี้ทุกพรรคการเมืองคือความหวังของพี่น้องประชาชนค่ะ ท่านประธานคะ เรามีการเชิญแกนนำทุกฝ่ายทุกบริบทการเมืองตลอดความขัดแย้งทางการเมือง 20 กว่าปีทุกม็อบมาในห้องกรรมาธิการเมื่อวันที่ 14 มีนาคมค่ะ คำถามหนึ่งที่เราโยนไปให้แกนนำทุกคนในวันนั้นเนี่ยคือทุกคนเห็นด้วยหรือไม่ถ้าจะมีการรวมคดีมาตรา 112 ทุกคนเห็นด้วยนะคะ ฟังดิฉันช้าๆชัดๆนะคะ แกนนำทุกยุคทุกสมัยเห็นด้วยกับการรวมคดีมาตรา 112 ค่ะ แล้วกรรมาธิการที่ไม่เห็นด้วยไม่แสดงความคิดเห็นทำไมถึงมีปัญหาดิฉันก็ไม่เข้าใจ ดิฉันขอฝากท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านค่ะว่าการนิรโทษกรรมไม่ใช่การแก้กฎหมายไม่ใช่การยกเลิกกฎหมายค่ะแต่เรากำลังจะรีเซ็ตให้ประชาชนเนี่ยเขาได้มีโอกาสกลับไปเริ่มใหม่ ให้ได้ใช้ชีวิตปกติให้ได้รับการศึกษาให้ได้ประกอบอาชีพให้ได้มีความฝันในประเทศไทยเหมือนที่ท่านนายกได้บอกเอาไว้ในวันที่ได้รับตำแหน่ง แต่พอเป็นประชาชนดิฉันไม่เข้าใจว่ามันติดขัดปัญหาอะไรตรงไหนนะคะ ทำไมเราจะก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยการนิรโทษกรรมประชาชนโดยที่ไม่ต้องทิ้งกลุ่มไหนไว้ข้างหลังไม่ยกเว้นไม่กำหนดเงื่อนไขไม่ได้คะ พวกเขาไม่ได้จับอาวุธไม่ได้เข่นฆ่าฟันกันนะคะ ลูกความคนหนึ่งของดิฉันค่ะเป็นลูกความที่อายุน้อยปัจจุบันก็ระหกระเหินไปอยู่ที่อื่น เขาถามแม่ของเขาว่า ทำไมทุกประเทศต้องการตัวเขาหมดเลย ทุกประเทศแย่งตัวเขาหมดเลย เพราะเขามีความรู้ความสามารถแต่ทำไมประเทศไทยถึงไม่ต้องการเขา และถ้าได้รับการนิรโทษกรรมโดยต้องมีเงื่อนไขที่ลดทอนอุดมการณ์พรากจิตวิญญาณของเขาไปเนี่ยเขาขอตายนอกประเทศดีกว่า ลูกความของดิฉันคดีมาตรา 112 หลายคนเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศค่ะ ทุกท่านในที่นี้อย่าได้ดูถูกอุดมการณ์ของนักกิจกรรมหรือเยาวชนในยุคนี้เลยค่ะ อย่าเอาความไร้อุดมการณ์ของพวกคุณบางคนมาทำลายความคิดความเชื่อของพวกเขาด้วยการตั้งเงื่อนไขใดๆเลย และความผิดมาตรา110 112 ที่หลายๆท่านออกมาโต้แย้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จะมีสักกี่คนที่รู้คะ ว่าพฤติการในคดีมันเป็นอย่างไร ดิฉันเป็นทนายความในคดีค่ะ หลายคดีเลย พฤติการในคดีไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ มาตรา110เนี่ยที่มันดูชื่อข้อหาคดีน่ากลัวเหลือเกินเนี่ยพฤติการคดีคือยกฟ้องไปแล้วนะคะ112หลายคดีก็เป็นการคดีการเมืองโดยแท้ค่ะ หากเรานิรโทษกรรมโดยไม่รวมคดีมาตรา112เนี่ยดิฉันไม่เห็นประโยชน์อะไรเลยที่จะนิรโทษกรรมเพราะจะขัดต่อเจตนารมณ์ที่เราจะต้องการยุติความขัดแย้งตามที่ท่านสมาชิกบางท่านได้กล่าวไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ ดิฉันเป็นทนายความคนหนึ่งนะคะทุกท่านและลูกความของดิฉันเนี่ยมักจะบอกว่าดิฉันเป็นทนายความคนแรกของพวกเขา คดีส่วนใหญ่ที่ฉันทำดิฉันว่าเกือบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือคดีมาตรา112ค่ะ ดิฉันถึงเข้าใจถึงพฤติการคดี และได้แบกแฟ้มหนาๆไปอธิบายให้กรรมาธิการหลายคนรู้สึกและเข้าใจอย่างที่ฉันต้องการจะสื่อสาร หลายๆท่านเข้าใจค่ะ แต่ก็ต้องทำตามมติพรรค ท่านอาจจะไม่ได้กล้าหาญมากพอที่จะพูดในสิ่งที่ได้เชื่อ ท่านที่มีจุดยืนไม่รวม112ในห้องนี้เนี่ย จะมีสักกี่คนคะ ที่จะมาเปิดแฟ้มคดีดูกับดิฉันว่าเนื้อหาคดีจริงๆมันเป็นอะไรกันแน่ มาดูถึงพฤติการในคดีด้วยกัน มีหลายคดีที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะ มีหลายคดีที่ถูกกลั่นแกล้งกันอย่างจริงๆ ผู้ท่านอย่าไปจินตนาการถึงแค่ว่า112จะเป็นคดีที่มัน ฆ่าฟันหยิบมีดขึ้นมาหยิบปืนขึ้นมาขนาดนั้นนะคะเขาเป็นคนธรรมดาเหมือนพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ดิฉันอยากให้ทุกท่านเข้าใจว่า
ท่านสมาชิกสรุปนะ
ค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นนะคะในวิจารณญาณของทุกท่านในห้องนี้ค่ะเชื่อมั่นในสติปัญญาของทุกท่านค่ะอยากให้ทุกท่านเปิดใจและให้โอกาสประชาชนที่ต้องถูกดำเนินคดีจากการแสดงออกทางการเมืองโดยที่ไม่ต้องทิ้งกลุ่มไหนไว้ข้างหลังนะคะให้โอกาสประชาชนค่ะ และในเรื่องของขอตอบท่านลอรี่สักครู่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องสถิตินะคะสถิติจริงๆเนี่ยมันมีเป็นหลักแสนคดีก็จริงนะคะแต่ถ้าเราต้องการจะ คัดแยกออกมาเป็นคดีที่เกี่ยวกับคดีการเมืองจริงๆดิฉันมั่นใจว่าคดีการเมืองจริงๆมีไม่ประมาณแค่หลักหมื่นหรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาตัวเลขจำนวนมากที่ไม่ได้คัดกรองที่มีเจตนาทางการเมืองเนี่ยมาเปรียบเทียบกับคดี112แบบนี้เนี่ยมันเป็นการเปรียบเทียบที่ผิดฝาผิดตัวค่ะและ112ไม่ได้มีแค่หลักร้อยในห้องกรรมาธิการงบประมาณฉันขอเอกสารจากสำนักงานอัยการพบว่าคดี112มีอีกหลายพันคดีนะคะที่เราไม่ได้เข้าถึงเพราะฉะนั้นในเรื่องตัวเลขเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงมันเลยดีกว่านะคะ
ครับ ครับ โอเคนะ
ก็อยากให้ทุกท่าน อีกสักครั้งค่ะดิฉันมีโอกาสอยากพูดตั้งแต่ครั้งที่แล้วไม่ได้พูดกับท่านประธานอยากชวนทุกท่านในที่นี้ค่ะถ้าใครที่ยังเคลือบแคลงสงสัยในคดีมาตรา112มีความกังวลมีความไม่เข้าใจ เราคุยกันข้างล่างได้ดิฉันยินดีที่จะเอาแฟ้มคดีในแต่ละคดีมาคุยกับพวกท่านและให้พวกท่านเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นและจะได้เห็นใจและช่วยกันโหวตรับร่างรายงานในฉบับนี้และให้โอกาสประชาชนกลับมาใช้ชีวิตปกติสักทีเหมือนที่พวกท่านจับมือกันตั้งรัฐบาลค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ